โอ้ยครับวันนี้มาเกม EVOCREO นะครับผมหลังจากการห่างหายไปนานจากเกมนี้ประมาณ โอ้โห 2-3 อาทิตย์เลยนะ ตั้งแต่คลิปล่าสุดที่เราเพิ่งลงไปนะครับผมก็ นานนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้มาบอก ที่ปั๊มเลเวลคีโอของผมที่แบบเวลแบบประมาณเนี้ยครับ ก็ปั๊มเยอะนะเนี่ยร้อย หลายตัวอยู่อะผมปั๊มพวกเนี้ยเยอะอยู่นะเนี่ยเต็มเลย ผมมีเซตเล่นหลายเซตมากนะครับ เล่นทีมของแต่ละหลายคนอะเยอะมาก ก็นี่ตัวล่าสุดก็เป็นตัวนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะตัวนี้นะครับตัวไดโนเสาร์ที่ผมเอาไปปั๊มนะ นี่ครับผมตอนแรกมันเลเวล100ใช่ไหม อันนี้ก็ผมเลเวลมานะผมก็เพิ่มเลเวลผมดาวเพิ่มดาวมานะเป็นดาวที่8ดาวแล้วนะ ผมกะว่าจะทำให้ตัวนี้มันประมาณ10ดาวนะครับผม ให้ได้10ดาวผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราทำ10ดาวเนี่ย เราจะเห็นในที่ผมไปตียิมอะครับมันแบบว่าไอตัวทาโคอะเอ้ยไม่ใช่ทาโคดิ เป็นน้องเราอะครับผมน้องเรามันแบบ ไอตัวแมวสายฟ้ามันอะ เลเวล102อะแล้วดาวมันเต็มแบบผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดดาวเต็มอะ แล้วเราแบบเพิ่มเวลไปอะมันจะเพิ่มมาเวลหนึ่งไหมเป็น101 102 103 104ไหม อ่ะอันนี้คือผมอยากรู้นะครับผม อ่ะโอเคบอกอย่างนี้เลย แล้วก็วันนี้จะมาบอกที่แบบฟาร์มเลเวลที่ผมไปฟาร์มแบบเยอะๆนะตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับผมตอนแรกยันตอนสุดท้ายนะครับ โอเคไป ตอนแรกนะเถิดเริ่มแรกๆก็ทุกคนก็ฟาร์มอยู่แล้วนะ คลิปแรกๆเลยเหรอแรกๆก็ เถิดเริ่มแรกๆมาใหม่ๆก็ตีพวกยิมนะครับผมให้เลเวลประมาณ20นะ20ถึง26 26ถึง30เลยนะครับ ตียิมไปแล้วครับผม ให้ตียิมเพื่อกับยิมให้ตียิมเพื่อกับยิมหินนะ เธออยากเล่นแบบเดินแบบผมนะแบบเดินแบบทางนี้ก่อน ให้ตียิมเพื่อกับยิมหินนะครับผม พอตีเสร็จประมาณเลเวล30ถึง26ถึง30นะ ก็มาตีตรงนี้นะครับ มาตีตรงนี้นะ นี่ผมที่จุดแรกของเรานะ ที่ผมเคยทำคลิปบอกไปในคลิปแรกๆคลิป EP 3คลิป EP 3ที่ผมเขียนพี่ว่า EP ที่35ผมเขียนผิดนะเป็นที่ EP 3นะครับ นี่ก็เป็นจุดที่1นะครับผม อุ้ย ที่1ก็คีโอมันก็จะมี เคี้ยวของมันก็เลเวลประมาณ60ขึ้นนะ50 ถึง 60นะครับผมตอนแรกๆประมาณนี้แหละ50 ถึง 60นะครับ โอเค แต่แนะนำว่าอย่าสู้ให้ชนะนะครับเธอเริ่มแรกๆอ่ะ ให้คิดว่าเราประมาณเลเวล60ก่อนนะ60 ถึง 70แล้วเราก็ค่อยไปอื่นก่อนนะครับไปอื่นต่อเลย ไม่ต้องสู้ให้ตัวนี้ให้ชนะนะครับ ค่อยมาสู้ให้ชนะตอนไปจับคีโอในตำนานธาตุพืชดีกว่านะครับ ถึงเราไม่อยากจับคีโอในตำนานธาตุพืชเราก็อยู่แค่ตรงนี้แหละครับผมไม่ต้องฆ่ามันหรอก ไม่ต้องสู้ให้ชนะมันหรอกครับเอาไปปั๊มเลเวลพวกต่ำๆนะ โอเคต่อไปที่ต่อไปเลยครับผม ไป ต่อไป ต่อไปอยู่ทางล่างนี้นะครับ นี่คือที่ปั๊มเลเวลหลักๆของผมเลยนะครับที่ปั๊มเลเวลหลักๆเลยนะ แบบปกติเลยนะครับ ช่วงแรกๆนะ ช่วงแรกก็ยังมีโอ้เจอเลย โอเค ประมาณตรงนี้นะ ในถ้ำนี้นะครับ เป็นที่จุดฟาร์มเลเวลของผม มีจุดช่วงแรกก็มี2ที่นะครับเป็น ตรงที่ผมพาไปเมื่อกี้นี่คือจุดที่1แล้วก็จุดที่2คือตรงนี้นะ มันเป็นจุดฟาร์มเลเวลที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับผมนะ สู้ไปก่อน โอเค โอ้ยังไม่ถึง1วิเจอเลย มา โอ้ย ไม่ตัดนะมันอยากตัดแต่คลิปมันสั้น ไม่เจอชายนี่วะ โอ้ยเจอ ชืบ โอเค แล้วก็ ในถ้ำจุดที่2นะครับ แล้วตอนนี้ก็ที่แบบไม่อยากเข้าในถ้ำแบบเจอพวก สายมะเร็งก็เจอมดสกปรกพวกนี้นะ นั่นก็เป็นจุดที่3นะครับผมที่ผมมาฟาร์มเวลนะ มันฟาร์มเวลง่ายนะครับผม ตรงเนี้ยจุดที่3ของผมเลย ประมาณนี้นะ ไล่ทีละจุดเลยครับจุดที่4ครับผม จุดที่4ไปแสดง teleport เลยครับ นี่ครับผม ตรงนี้นะ ชืบ เอายืมนกมาใช้เล่นปกตินะครับผมไม่ได้เอามาใช้เล่นไม่เอามาใช้หรอก แล้วก็ตรงนี้นะครับเธอคุณจะมาตรงนี้คุณต้องเติมนะครับ ผมเติมนะที่ปกติ ก็จะมีแค่ประมาณ 3-4 จุดนะที่เปิดฟาร์มเลเวลได้ดีๆนะ นี่คือจุดที่4ของผมนะครับ อันนี้เราต้องเติมมานะโอเค จุด4ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน อีโวโคนะครับผม ฮิวได้สามารถฮิวนะครับ นี่ครับผมมันฮิว โอเค ออกจุดแทนละเอียดเลยนะ นี่ครับผม จุดที่4ของเรานะครับ จุดที่4ผมแนะนำว่าอย่าสู้กับตัวนี้นะ มันจะเสียเวลาของเรามากเลยครับเพราะมันจะทำให้เราหลับตั้งแต่ turn แรกนะครับผม นั่นคือเอาตัวเลเวลสูงๆไว้เอาไว้ข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็เดินไปหา เนี่ยเดินมาหาตัวเนี้ยแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตัวที่เราจะ ปั๊มวิวให้มันนะ แล้วก็เปลี่ยนกลับแค่นั้นแหละ นี่ก็จุดที่4นะครับผม โอเค มา จุดที่1จุดที่2อันจุดที่4เนาะ มีประมาณ6จุดนะสำหรับของผมอะ6จุดประมาณนี้แหละของผมอะ เพราะผมเติมทุกอย่างนะผมเติม เอาแผนที่ใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะ ต่อไปเมืองน้ำครับผมไฮโดรซิตี้ จุดที่4จุดที่5ทุกคนก็อาจจะรู้นะครับ ไอ้ตรงจุดเมื่อกี้จุดที่4คือแบบ เลเวล90 up ครับผม สุดคือ96นะ ตัวที่สี่เอ้ยจุดที่5ผมนะครับ นี่ครับผม จุดที่5ก็จะประมาณ90เหมือนกันนะ หาตัวดีเอาซื้อก่อน นี่คิดว่าประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนกนะ พวกนก เมื่อก่อนนะครับ นกในแมปนี้มีน้อยมาก เหมือนเขาอัปเดตมาไงไม่รู้อะเหมือนเขาพอ ทาง Infinity เนี่ย คนสร้าง เกม ผู้สร้างเกมเนี่ย เหมือนเขาอัปเดตให้มีนกเกิดเยอะขึ้นนะครับ เกิดเยอะมากครับผม ยิ่งป่าซินไนปานะครับผม เมื่อก่อนไม่มีนกเกิดเยอะขนาดนี้นะ แทบจะไม่มีนกเกิดเลยด้วยซ้ำครับผม แต่นี่มันแบบ มันมีเกิดแล้วเกิดเยอะมากครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับเขาอัปเดตแบบให้นกแบบเยอะมาก เป็นนกพวกเนี้ยเป็นนกที่น่ารำคาญมากนะครับผม เนี่ยผมเกลียดมากเลย อันนี้ก็เลเวลพวก 90 ขึ้นนะ โอเค จุดที่5ผมนะครับ จุดที่6เลยครับผม ก็ระบายไปนิดนึงนะ ไม่ค่อยชอบนกเท่าไหร่มัน สำหรับผมมันเป็นนกตัวที่น่ารำคาญนี่ไอตัวร่างแรกเนี่ย ร่างสองมันจะไม่ว่าอะไรแต่มันเป็นร่างแรกเนี่ย เวลาเราสู้มันเนี่ย มันจะใช้ อะไรวะ เมโลดี้ ทำให้เราหลับอ่ะ มันน่ารำคาญมากเลยครับ เอ้า ไม่ใช่สิ มันแบบ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากสำหรับผมนะ โอเค เราจะต้องไปจุดที่6กันเลยครับ จุดที่6คือเป็นจุดสุดท้าย และเป็นจุดที่แบบ ได้เลเวลแค่1ครั้งนะ เลเวลจะเยอะแบบ นี่ครับผม ขึ้นไปข้างบนเลย อยู่เมืองนี้นะ ก็คือ สเตเดียมนะครับ นะ โอเค ตรงนี้นะ ก็คือ stadium ที่เราไปสู้กับพวก EVOCREO ของ เพื่อเป็น Evo King นะครับผม แต่ว่าเรา จะไม่เข้านะ เพราะมันเสียตังค์ ตั้ง1,000 เหรียญ เยอะจะตาย นี่ก็เป็นแบบ ที่ปั๊มเวลที่สุดท้ายนะน่าจะได้เวลเยอะ ที่สุดด้วยละมั้งนะแต่ว่าเราไม่แนะนำให้มาปั๊มตรงนี้นะ ไม่แนะนำจะเป็นแบบจุดที่แบบไว้แบบสำหรับ คิโอเลเวลสูงๆนะครับผมมันจะได้เลเวลเยอะนะ โอเค ชึบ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  ตัวนี้จุดสุดท้ายคืออะไรวะ จุดสุดท้ายวะ จุดสุดท้ายคืออย่างวะ อยากเป็นสุดท้ายมากเลย โอ้ no ทำบั๊กเล่นแม่งเลย โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมจุด ฟาร์มเลเวลของแต่ละ ไม่ใช่แต่ละดิ เฮ้ย จะพูดอะไรวะ ลืมไปละ จุดฟาร์มเลเวลของผมนะครับผม หลักๆก็จะเป็นจุดที่เมืองแห่งธาตุลมนะแอสโม ซิตี้นะครับผม เพราะมันเลยแบบฟาร์มง่ายนะแต่มันจะรำคาญแค่พวกนกแค่นั้นแหละครับผม รำคาญแค่นกพวกนี้แหละ มันได้เลเวลเยอะนะเพราะมันเลเวล90 up นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย